สวัสดีครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงสินเชื่อเงินกู้ฉุกเฉินช่วยโควิดนะครับ ซึ่งสามารถที่จะกู้ได้คนละ ห้าหมื่น บาทนะครับ ของธนาคารออมสิน จริงๆแล้วเนี่ยโครงการตัวนี้เนี่ยเขาเปิดไปแล้วตั้งแต่ช่วงเมษายนที่ผ่านมานะครับ หลังจากที่วงเงินเนี่ยเต็มไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เนี่ยวันที่ สี่ สิงหานะครับ เขาก็เลยประกาศเนี่ยเปิดให้กู้เนี่ยรอบสองนะครับ แต่ว่าเจ้าตัวรอบสองเนี่ยตามข่าวที่ได้มานะครับ ก็คือสำหรับผู้ที่มีรายได้ประจำเท่านั้นนะครับ ทีนี้เนี่ยขั้นตอนและวิธีการหรือว่ารายละเอียดเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้าง ถ้าพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันนะครับสำหรับสินเชื่อตัวนี้นะครับ คุณสมบัติผู้กู้เนี่ยต้องบอกว่าก็เหมือนจากที่รอบแรกนะครับ ก็คือ หนึ่ง ต้องเป็นประชาชนที่มีรายได้ประจำนะครับ เช่นพนักงานบริษัทนะครับ หรือว่าในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวหรือธุรกิจบริการและอุตสาหกรรมที่เกี่ยวเนื่อง และได้รับผลกระทบจากโคโรนาไวรัสนะครับ ตกงานลดเงินเดือน Leave without pay เป็นต้น ก็จริงๆแล้วข้อความอาจจะขัดกันสักเล็กน้อยนะครับ นี้ผมอ่านแล้วก็เอออันนี้ความความเห็นส่วนตัวนะ บอกว่าตกงานแล้วจะกลายเป็นผู้ที่มีรายได้ประจำได้ยังไงนะครับ อันนี้อันนี้อาจจะขัดนิดนึงนะครับ ประโยคตรงนี้นะครับ สองคือเป็นคนสัญชาติไทยนะครับ มีอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับ และเมื่อรวมอายุผู้กู้กับระยะเวลาที่ต้องชำระเงินกู้เนี่ยจะต้องไม่เกิน หกสิบห้า ปีนะครับ มีที่อยู่อาศัยแน่นอนติดต่อได้นะครับ แล้วก็ใช้บุคคลหรือหลักทรัพย์ในการค้ำประกันนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ระยะเวลาชำระเงินต้นเนี่ยและดอกต้องไม่เกิน สาม ปีนะครับ หรือว่า สามสิบหก งวดนั่นเอง ทีนี้มาสู่ขั้นตอนการขอกู้กันบ้าง ขั้นตอนการขอกู้ตรงนี้นะครับ เขาให้ลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์นะครับ จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช เท่านั้นนะครับ ย้ำนะครับ ขอผ่านทางช่องทางออนไลน์เท่านั้นนะ แล้วเลือกเมนูนะครับสำหรับลงทะเบียนผู้ที่มีรายได้ประจำนะครับ ตรงนี้อ่าแล้วก็กรอกรายละเอียดตามเมนูที่กำหนดนะครับ โดยเริ่มลงทะเบียนเนี่ยวันแรกวันที่ สี่ สิงหาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ หลังจากกรอกรายละเอียดเรียบร้อยนะครับ ก็ให้รอนัดหมายจากธนาคารทาง เอส เอ็ม เอส นะครับ และเตรียมเอกสารประกอบคำขอกู้นะครับ ซึ่งเอกสารตัวนี้นะครับ เอกสารที่ขอเนี่ยมีอะไรบ้าง เอกสารส่วนบุคคลนะครับ ก็ประกอบไปด้วยสำเนาบัตรประชาชนนะครับ สำเนาทะเบียนบ้านของผู้กู้และผู้ค้ำประกันนะครับ ใบเปลี่ยนชื่อนามสกุลในกรณีที่มีนะครับของผู้กู้และผู้ค้ำประกันเช่นเดียวกันนะครับสามก็คือสำเนาใบสำคัญการสมรสนะครับของผู้กู้ในกรณีที่คุณมีคู่สมรสนะครับสี่ก็คือสำเนาสมุดบัญชีเงินฝากเผื่อเรียกของธนาคารออมสิน เพราะฉะนั้นนะครับหมายความว่าเงินกู้ตัวนี้เนี่ยคุณจะต้องมีบัญชีของธนาคารออมสินก่อนนะครับในอันดับแรก ส่วนเอกสารทางด้านการเงินนะครับหนึ่งก็คือสลิปเงินเดือนนะครับหรือหลักฐานรับรองเงินเดือนล่าสุดของผู้กู้และผู้ค้ำประกันนะครับสองในกรณีที่ผู้ค้ำประกันไม่ใช่เป็นผู้ที่มีรายได้ประจำนะครับ ในนี้กรณีของผู้ค้ำประกันนะครับ ประกอบอาชีพอิสระ สามารถใช้บัญชีรับจ่ายย้อนหลัง สาม เดือนได้นะครับ ตรงนี้ สาม ก็คือ statement นะครับ ก็คือเอกสารการเดินบัญชีนะครับ ย้อนหลัง สาม เดือนล่าสุดของผู้กู้และผู้ค้ำประกันนะครับ อันนี้ของทั้งสองอัน สอง สองอันเลยนะครับ สี่ ก็คือเอกสารแสดงการชำระหนี้เป็นปกติ กรณีที่มีหนี้ค้างชำระนะครับ ส่วนอีกอันนึงก็คือเขาบอกว่ากรณีที่ใช้อสังหาริมทรัพย์ค้ำประกันนะครับ สำเนาหลักประกันก็เช่นโฉนดที่ดินนะครับ ในอันนี้เนี่ยกรณีที่คุณใช้อสังหาริมทรัพย์ในการค้ำประกันนะครับ หลังจากที่รอ เอส เอ็ม เอส นะเมื่อคุณได้รับ เอส เอ็ม เอส นะครับ ก็รอการติดต่อของธนาคารนะครับ ตามวันและเวลาที่กำหนดนะครับ พร้อมเอกสารที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็คือว่าหลังจากที่คุณลงทะเบียนเนี่ย คุณก็รอ เอส เอ็ม เอส นะครับ เมื่อ เอส เอ็ม เอส มาเขาจะระบุนะครับ วันเวลาที่กำหนดนะครับ เพราะว่าตอนที่คุณกรอกข้อมูลเนี่ย คุณจะต้องกรอกในส่วนของเบอร์โทรศัพท์นะครับ แล้วก็สาขาที่คุณสะดวกในการเดินทางไปทำธุรกรรมนะครับ ตรงนี้ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อคุณไปยื่นเอกสารทำธุรกรรมนะครับ เพื่อยื่นขอสินเชื่อเนี่ย ก็ให้รอผลพิจารณานะครับ กรณีอนุมัตินะครับ จะได้รับแจ้งนัดนะครับ จัดทำนิติกรรมสัญญานะครับ หลังจากนั้นนะครับ ธนาคารเนี่ยจะติดต่อเพื่อทำนิติกรรมสัญญาและรับเงินกู้เข้าบัญชีเงินฝาก ก็คือเข้าบัญชีของธนาคารออมสินนั่นเองนะครับ ซึ่งระยะเวลาสิ้นสุดของโครงการนี้เนี่ยก็ถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ หรือเขาอาจจะมีวงเงินเต็มก่อนนะครับ ยังไงเนี่ยถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่มีปัญหานะครับ อยากจะได้สินเชื่อตัวนี้นะครับ ก็แนะนำว่าให้ไปกรอกข้อมูลเอาไว้นะครับ ทีนี้มาเข้ามาดูในส่วนของเว็บไซต์กันบ้างนะครับ ซึ่งเมื่อเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ ก็คือเว็บของธนาคารออมสินนั่นแหละนะฮะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างนะครับ ให้คุณเนี่ยเข้าไปที่ลงทะเบียนเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายตรงนี้นะครับ วงเงิน หนึ่งหมื่น และ ห้าหมื่น บาทนะครับ ตรงนี้เขา เขาเขียนเอาไว้อย่างนี้นะครับ ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นเทมเพลตเก่าที่มานะครับ ทีนี้เมื่อคลิกเข้าไปนะครับ จะปรากฏว่าเป็นสินเชื่อเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายนะครับ แต่ว่าเมื่อเข้ามาเนี่ยจะเป็นสำหรับผู้ที่มีอาชีพอิสระและผู้ที่มีรายได้ประจำนะครับ แต่ว่าณตรงนี้นะครับ นักข่าวที่ผมได้มานะครับ บอกว่าเฉพาะผู้ที่มีรายได้ประจำเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครก็แล้วแต่ที่ดูคลิปนี้แล้วมีรายได้ประจำนะครับ ก็ลองคลิกลงทะเบียนสำหรับผู้ที่มีรายได้ประจำดูนะครับ แต่สำหรับใครนะครับที่มีอาชีพอิสระแล้วอยากจะลองกรอกข้อมูลดู ตรงนี้ก็สามารถลองกรอกดูได้นะครับ อันนี้เนี่ยแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าถ้ากรอกไปของอาชีพอิสระเนี่ยคุณจะได้รับ เอส เอ็ม เอส หรือว่าระบบเนี่ยจะให้ลงทะเบียนได้หรือเปล่านะครับ อันนี้เนี่ยผมพูดเฉพาะในส่วนของผู้ที่มีรายได้ประจำเท่านั้นนะครับ ตรงนี้อ่ะดังนั้นนะครับ เมื่อคลิกเพื่อลงทะเบียนผู้ที่มีรายได้ประจำนะครับ ตรงนี้ระบบก็จะให้อ่านข้อตกลงและยินยอมนะครับ ตรงนี้เนี่ยแนะนำว่าให้อ่านให้ดีนะครับ ว่าเขามีข้อตกลงและยินยอมยังไงบ้างนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เลื่อนลงไปที่ด้านล่างนะครับ เมื่ออ่านจนครบเนี่ยคุณจะเห็นว่า จะมีช่องให้ติ๊กอยู่ตรงนี้นะครับ บอกว่าข้าพเจ้าได้อ่านและรับทราบข้อตกลงอันเรียบร้อยนะครับ ก็ให้ติ๊กตรงนี้แล้วก็กดปุ่มลงทะเบียนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ระบบจะให้คุณกรอกข้อมูลต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลขที่บัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ชื่อนามสกุลนะครับ ที่อยู่ที่สามารถติดต่อได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับ ที่อยู่ของที่ทำงานนะครับ หลังจากนั้นนะครับ สุดท้ายนะครับ เขาจะให้เลือกนะครับ ธนาคารเลือกสาขาของธนาคารออมสินที่ใกล้ที่ทำงานหรือใกล้ที่อยู่ปัจจุบันของท่านนะครับ ก็ให้เลือกนะครับ ให้เลือกจังหวัดก่อนแล้วก็สาขานะครับ เพื่อให้ที่ท่านเนี่ย เพื่อให้ธนาคารเนี่ยติดต่อไปแล้วก็ทำธุรกรรมที่สาขานั้น ในกรณีที่ท่านเนี่ยได้รับ เอส เอ็ม เอส ว่าโอเค คุณสมบัติเบื้องต้นของท่านเนี่ยผ่านให้มาเข้ามายื่นเอกสารนะครับ ตรงนี้อ่ะหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเลือกเสร็จแล้วก็กดปุ่มลงทะเบียนนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็แค่รอ เอส เอ็ม เอส นะครับ เพื่อรอวันที่ธนาคารเนี่ยติดต่อไปเพื่อให้ยื่นเอกสารเท่านั้นเองนะก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ